การเริ่มต้นหารายได้จาก Facebook Reels ในวันที่สายเกินไป จริงๆ อยากใช้ชื่อคอนเทนต์นี้มากเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าก็กลัวทัวร์ลงนะ เดี๋ยวเป็นดราม่าขึ้นมาอีกว่าอาจารย์ทำไมพูดแบบนี้กำลังพยายามเริ่มต้นอยู่กำลังอยากสร้างตัวตนอยู่ทำไมต้องมาพูดให้มันบั่นทอนด้วย ก็เลยกลัวสิ่งนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นหัวข้อแบบนี้แล้วกันว่า การหารายได้ใน Facebook Reels ณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ผมก็จะเล่าให้คุณได้ฟัง เพราะว่าผมคลุกคลีแล้วผมก็ทำงานในสายออนไลน์มาเนี่ยก็เป็นเวลา สิบ กว่าปีแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะให้ข้อมูลที่สำคัญสำคัญอะไรกับคุณผู้ชมในวันนี้ได้บ้าง ก็เผื่อถ้าเกิดใครกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะจริงจังดีไหม จะทำ Facebook Reels จนเป็นรายได้หลักแล้วลาออกจากงานประจำเนี่ยมันจะดีหรือเปล่า เอาแบบวิดีโอสั้นอย่างเดียวเลยนะ อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟัง แล้วคุณก็ลองตัดสินใจดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่าได้ยินข้อมูลในชุดนี้แล้วยังจะตัดสินใจยังไงอยู่ก็ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าข้อมูลในชุดที่ผมเอามาเนี่ยก็จะเป็นสถิติที่ผมเก็บไว้ในบริษัทของผมเอง ทุกครั้งที่มีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องของการทำสื่อโฆษณานะก็มักจะได้หัวข้อตรงนี้มาถกเถียงกันอยู่เป็นประจำนะครับก็มาแชร์ให้คุณได้ฟังนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็กลั่นกรองข้อมูลด้วยนะในส่วนที่ผมให้ไปเนี่ยก็ตั้งใจเต็มที่นะครับยังไงคุณกลั่นกรองก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับอ่ะเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จุดเริ่มต้นของ Facebook Reels ที่หลายคนนะกระโดดเข้าไปทำเนี่ยนะครับ มันก็มีเพียงแค่สิ่งเดียวนะครับก็คือทาง Facebook เนี่ยต้องการมาตีตลาดของคลิปวิดีโอสั้นในยุคแรก ซึ่ง TikTok เนี่ยทำได้ดีมาก เพราะว่า TikTok เนี่ยเป็นผู้นำเทรนด์วิดีโอสั้นเลยนะครับ แล้วขนาดที่หลายคนนะให้ความสนใจเข้าไปเล่นกันเยอะมากนะ YouTube ก็มีการปรับปรุงระบบตาม Facebook เองก็เช่นกันนะครับ แล้วก็วิธีการทำการตลาดโดยเชิญชวนให้คนทำวิดีโอสั้นที่ดีที่สุด และคนก็หลงไหลได้ง่ายที่สุดก็คือ การจ่ายค่าโฆษณาให้กับครีเอเตอร์แบบแพงๆ การจ่ายค่าแรงค่าผลิตคอนเทนต์แบบเยอะๆให้กับครีเอเตอร์ ครีเอเตอร์จะรู้สึกชื่นชอบ แล้วก็จะเน้นทำวิดีโอลงในแพลตฟอร์มของ Facebook ที่มากขึ้น เพราะว่าการจ่ายเงินที่แบบโคตรปังโคตรเวอร์อะไรแบบนี้นะครับผมก็จะสังเกตได้ว่ามีช่วงหนึ่งตอน Facebook Reels เปิดตัวมา ณตอนนั้นนะครับ ก็มีคนหลั่งไหลกันเข้ามาทำเป็นจำนวนมาก ผู้คนชอบโชว์เขาเรียกว่ารายได้กัน เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยการที่เราจะสร้างรายได้จากวิดีโอได้ หรือว่าการทำรายได้จากโซเชียลมีเดียแบบนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ยากมาก คุณจะต้องสะสมผู้ติดตาม คุณจะต้องเก็บชั่วโมงนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่า ทาง Facebook เนี่ยเขามีการแบบ ต้มให้เลยสำหรับครีเอเตอร์ที่แบบเข้ามาทำในยุคแรกคือปล่อยให้สร้างรายได้ได้ง่ายมากนะครับทำให้ตรงนั้นเนี่ยมีคนสนใจเยอะนะครับแล้วการจ่ายเงินของ Facebook Reels มันเป็นอะไรที่ โดนใจของครีเอเตอร์มากๆนะครับเพราะว่าแต่เดิมทีเนี่ย TikTok เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นก็จริงนะครับในต่างประเทศมีการจ่ายค่า ad โฆษณาต่อยอดวิวให้กับทาง ครีเอเตอร์ที่ผลิตคลิปวิดีโอใน TikTok ด้วยนะครับแต่ว่าประเทศไทยอ่ะยังไม่มีฟังก์ชันนั้นเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยก็จะมีแค่ฟังก์ชันเรื่องของการปักตะกร้า การสร้างรายได้จากการปักตะกร้าจากการ donate นะฮะหรือว่าจากการแบบที่คนดูชอบกดแบบส่งสติ๊กเกอร์ให้กดอะไรที่แบบเวอร์วังอะไรแบบนี้ให้กับให้กับคนที่ เป็นครีเอเตอร์นะครับก็คือการ donate นั่นแหละแต่ครีเอเตอร์ก็ได้ส่วนแบ่งคนรู้สึกว่าว้าว มันดีจังเลยแค่ทำวิดีโอสั้นแบบนี้ก็ได้เงินใน TikTok อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าของ Facebook เนี่ยเขาใช้วิธีการจ่ายเงินที่ง่ายกว่าแล้วก็เยอะกว่าด้วยถ้าเทียบกับยอดวิวแล้วนะครับเพราะว่า Facebook Reels เนี่ยณตอนแรกที่เข้ามาเขาใช้วิธีการจ่ายเงินที่มันคล้ายๆกับ YouTube เลยครับก็คือทุกครั้งที่เราผลิตคลิปวิดีโอสั้นลงไปแล้วมียอดวิวมีโฆษณาเด้งขึ้นมาด้านล่างนะครับ Facebook เลยโอเคจ่ายเลย win-win ค่าโฆษณาให้กับคนที่ทำ content creator ตรงนั้นนะซึ่งก็จะได้เงินแบบต่อการแสดงผลของโฆษณาเนี่ยต่อครั้งที่ยิ่งบ่อยเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะเอื้ออำนวยให้กับคนที่มียอดวิวเยอะๆได้ค่าโฆษณาที่ฉ่ำมากนะครับแล้วไม่พอนะครับ Facebook เนี่ยยังมีการจ่ายเงินเป็นแบบโบนัส Reels Pay ด้วยก็คือเวลาที่คุณทำคลิปวิดีโอแล้วมียอดวิวเยอะยอดผู้ติดตามเยอะเนี่ยนะครับ เขาก็จะเชิญชวนคุณนะครับให้คุณมาสร้างคอนเทนต์เป็น partner กับ Facebook นะครับก็จะมีฟังก์ชันของโบนัส Reels Pay ขึ้นมาซึ่งไอ้ตรงโบนัส Reels Pay นี่แหละครับ เป็นเขาเรียกว่าน้ำผึ้งหยดที่หวานมากๆสำหรับครีเอเตอร์ที่แบบว่าผลิตคอนเทนต์มีคุณภาพและผู้ติดตามเยอะยอดวิวเยอะนะครับเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยจะส่งให้มีรายได้ที่เยอะเหมือนกันเฉพาะในวิดีโอสั้นนะครับเฉพาะในวิดีโอสั้น เมื่อตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันเกิดแบบแรงกระเพื่อมมากนะครับ Facebook จ่ายเงินให้เยอะโอ้โหคนก็มาทำกันนะฮะเยอะมากแล้วพอทำเสร็จปั๊บเขาก็โชว์ยอดเงินใหญ่เลยเพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยที่นะ วิดีโอสั้นเนี่ยยอดวิวมันมหาศาลอยู่แล้วโฆษณามันเด้งได้บ่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนยิ่งทำยิ่งมียอดวิวยิ่งโชว์เงินเยอะปั๊บเนี่ยก็ดึงดูดให้ครีเอเตอร์หลายๆคนเข้ามานะครับพอเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับทาง Facebook ก็มีการปรับปรุงนิดหน่อยว่าคนที่จะสร้างรายได้จาก Facebook Reels ได้เนี่ยจะต้องได้รับคำเชิญเท่านั้นนะอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งทุกคนก็จะพยายามทำเพื่อให้ได้คำเชิญตรงนั้นมาเพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าคำเชิญมาเมื่อไหร่เงินตามมาแน่ๆคนมันมียอดวิวอะยังไงเงินมันเข้ามาแน่ๆก็โหมกันเข้ามาโหมกันเข้ามาทำสุดท้ายปริมาณคลิปวิดีโอสั้นของใน Facebook นะครับมันก็มีปริมาณที่มากมากๆในการอัปโหลดเข้าไปบนแพลตฟอร์มแล้วมันก็มากจนเยอะจนแบบโอ้โหพี่มาร์คต้องออกมา จัดการควบคุมกับปริมาณวิดีโอตรงนี้เลย เพราะบางวิดีโอเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่ไร้คุณภาพ คนดูเดี๋ยวจะทำให้คนที่ติดตามแล้วก็ดูใน Facebook Reels เบื่อ ก็ต้องมีการคัดกรองออกไป บางคนก็ทำจนท้ออ่ะทำจนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะฉันน่าจะไม่เหมาะกับสิ่งนี้ก็เลิกทำไป แต่คนที่ยังทำอยู่เนี่ยก็ยังคงได้รายได้ที่ดีอยู่ จะสังเกตได้ว่ามีชีวิตที่ดีขึ้น ครีเอเตอร์คนไหนที่สมถะได้เงินเยอะแต่สมถะแล้วก็ใช้เงินแบบมีการวางแผนเนี่ยนะครับ ต่อให้มันผ่านมาถึงยุคนี้ได้เนี่ยเขาก็สบาย เพราะแต่เดิมไม่มีต้นทุน แต่ว่าพอได้เงินจาก Facebook Reel ไปแล้วเนี่ยนะครับเขามีทุนมากพอสำหรับการทำโน่นนี่นั่นเนี่ยต่อให้มีการปรับณปัจจุบันนี้เขาก็โอเคสบายๆแต่เมื่อไหร่ฮะ ครีเอเตอร์ขี้โม้ที่แบบว่าโอ้โหได้เงินฟู่ฟ้าวูบวาบนะใช้เงินแบบ สุรุ่ยสุร่ายแต่เอามาอวดคนอื่นเอามาขิงคนอื่นเนี่ยนะความพยายามแบบนั้นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็ ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเนี่ย เตรียมตัวให้ดี เพราะว่าไม่ต้องเตรียมตัวหรอกถ้าถึงวันที่ผมทำคลิปวิดีโอนี้อยู่เนี่ยน่าจะสังเกตได้แล้วว่าครีเอเตอร์ที่เคยโชว์ยอดเงินเยอะๆเนี่ยมันเริ่มหายไปมันก็จะเหลือแค่ครีเอเตอร์ที่เขามีการวางแผนดีๆนะครับถึงจะโชว์ยอดเงินได้อยู่ จะสังเกตได้แบบนั้นเลยนะครับไม่ว่าไม่รู้ละนะครับคุณก็เห็นอยู่นะทางรายการทำกับข้าวรายการหนึ่งที่ชอบเป็นดราม่าก็ก็เป็นแบบนั้นนะก็มีการอะไรแบบนั้นเหมือนกันนะครับผมนะซึ่ง คำถามก็คือ จากที่เล่ามาเมื่อครู่เนี่ยนะครับ รายได้ดีๆแบบนั้นเนี่ยถามว่ามันหายไปไหนนะ Facebook เนี่ยนะครับได้เข้าใจแล้วว่าโอเคมันน่าจะต้องมีการปรับปรุงครั้งใหญ่แล้วเพราะถ้าจ่ายเงินแบบนี้ต้นทุนในการจ่ายเงินมันสูงไปแล้ว Facebook เองจะลำบากด้วยเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาก็ทำการตลาดเต็มที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องการที่จะปรับ Facebook แบบโบนัส Reels Play เนี่ยแล้วก็รายได้ในส่วนอื่นนะเช่นบางคนไม่ได้ชอบทำวิดีโอสั้นบางคนชอบบทความเขียนข้อความโพสต์รูปภาพอะไรแบบนี้นะครับสตอรี่ ก็คือทุกคนก็อยากได้เงินหมดนะครับในช่องทางที่ตัวเองถนัดถนัดนะครับเขาก็เลยแบบว่าโอเคงั้นเดี๋ยวฉันปรับให้มันเป็นสมดุลในการสร้างรายได้ที่โอเคขึ้นเป็นมาตรฐานยิ่งขึ้นแล้วก็มีระเบียบแบบแผนชัดเจนมากยิ่งขึ้น Facebook เลยมีการปรับปรุงปึ้งถอดโบนัส Reels Play ออกแต่ว่าจ่ายเงินเป็นแบบเขาเรียกว่าเอ่อ Facebook Content นะ ที่กระจายรายได้ นะ เขาเรียกว่า Facebook Content Monetization นะคุณผู้ชมเคยได้ยินไหมนั่นแหละก็จะเป็นการกระจายรายได้ไปในส่วนอื่นๆด้วยและถอดโบนัส Reels Play ออกแน่นอนว่าคนที่ได้ผลกระทบมากที่สุดก็คือ คนที่เป็น Content Creator สายวิดีโอสั้น อันนั้นคือได้รับผลกระทบมากๆเพราะไอ้โบนัสที่คุณเคยได้เยอะมันไม่ได้แล้วคุณก็จะเห็นว่าโอ้โหโอดควรทำไมช่วงนี้เมื่อก่อนชีวิตดีๆทำวิดีโอสั้นนิดเดียวรายได้มหาศาลเลยปัจจุบันต้องทำคลิปวิดีโอวันหนึ่งสามคลิปสี่คลิปเพื่ออะไรเพื่อให้ได้รายได้เท่าเดิม คนไทยเนี่ยเวลามีปัญหาหรือว่าเอ่อขออภัยต้องพูดผิดต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยเวลาที่มีรายได้ที่เยอะขึ้นก็จะอัปเกรดไลฟ์สไตล์ชีวิตตัวเองให้มันสูงขึ้นเมื่อไลฟ์สไตล์สูงขึ้นค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็มากขึ้นนะครับแล้วคุณคิดดูว่าผมอยู่วงการออนไลน์มาไม่รู้กี่สิบปีแล้วไปสิบกว่าปีอ่ะเออจะบอกไม่รู้กี่สิบปีก็เดี๋ยวจะเวอร์ไปมาสิบกว่าปี แล้วผมเห็นวัฏจักรเนี้ยมาไม่รู้กี่รอบแล้วบางคนเข้ามาทำวูบเดียวได้เงินวูบใหญ่ก็อัปเกรดชีวิตตัวเองสุดท้ายคือแบบพอไปถึงจุดนั้นปั๊บเนี่ยออนไลน์มันมันมีการ down ลงนะครับมันเป็นช่วงๆนะช่วงที่มันขึ้นก็ขึ้นนะครับมันจะมีจุด peak สุดแล้วมันจะค่อยๆ down ลงแล้วก็จะมีออนไลน์แบบใหม่ขึ้นมาแทนมันเป็นวัฏจักรแบบนี้ทุกรอบ นะใครที่ทำตัวเองใช้เงินเบ้อเวอร์ขี้อวดนะครับผมเห็นจบไม่สวยสักราย นะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงโอกาสทองหรือว่า Golden Time ของ Facebook Reel ที่คุณได้กอบโกยอ่ะมันกอบโกยไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว มัน เรียบร้อยไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ยการทำรายได้จาก Facebook Reel ถามว่ายังคงได้รายได้อยู่ไหมยังได้อยู่ครับแต่ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมเลยนะฮะ แล้วถามว่าทำไมอยู่ดีช่วงนี้ผมถึงได้บอกว่าการหารายได้จาก Facebook Reel ในวันที่สายไปก็คือแบบนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยมีหลายคนกลับมาทำ Facebook Reel เนื่องจากว่าคิดว่า ผมถามเพื่อนผมนะที่กลับมาทำแบบโหมเป็นบ้าเป็นหลังเลยเนี่ยผมก็ถามว่าเฮ้ยเพื่อน ถามจริงก็ทำไมอยู่ดีกลับมาทำ Facebook Reel เนี่ยทั้งที่แบบว่ามันตัดรายได้โบนัส Reels Play ออกเนี่ยก็เลยสงสัยว่าก่อนหน้านั้นไม่ทำมาทำตอนนี้ นะเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าเออเดี๋ยวพอดีเข้าไปดูใน dashboard มืออาชีพของ Facebook ก็นะก็คือการสร้างรายได้จาก Facebook อ่ะ อยู่ดีก็มีคำเชิญมาให้อะไรแบบนี้แล้วก็มียอดเงินมาด้วยคิดว่าถ้าเกิดทำวิดีโอไปเนี่ยน่าจะได้เพราะเมื่อก่อนเคยตั้งใจทำแล้วแต่ว่าไม่ได้รับคำเชิญสักทีตอนนี้ได้รับคำเชิญแล้วก็โหมทำไปคาดหวังว่ามันจะได้นะฮะผมก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่าอ๋อจริงๆแล้วไม่ใช่นะ ไอการพิจารณายังเหมือนเดิมไอคำเชิญยังเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันปล่อยได้ง่ายขึ้นแต่ว่าการสร้างรายได้ต่อจากที่ไปเนี่ยรูปภาพเขียนคอนเทนต์ดีๆได้เงินเยอะมาก นะฮะ โพสต์รูปภาพนี่แหละเขียนคอนเทนต์ให้มันน่าสนใจ ได้เงินเยอะมาก story ก็ดีนะฮะหรือแม้กระทั่งการทำ Facebook Reel เนี่ยที่มันทิ้งไม่ได้เนี่ยคุณก็ต้อง ยังคงต้องทำต่อเพราะว่า Facebook Reel เนี่ยมันอาจจะไม่ได้รับเงินโดยตรงเหมือนเดิมแล้วครับมันได้รับเงินที่น้อยมากเพราะว่าไปแบ่งค่า ad โฆษณากับทาง Facebook นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ Facebook Reel ณวันนี้ถ้าเกิดจะใช้ในการหาเงินเนี่ย มันยังคงเป็น traffic หรือว่าเส้นทางการนำพาลูกค้าเข้าช่องเราได้ดีที่สุดละ มันยังนำพาแบบเอ่อเขาเรียกว่ากลุ่มลูกค้าภายนอกเข้ามาหาเราได้ดีมากๆเพราะการแสดงผลเอ่ยการเข้าไปดูรูปภาพอะไรเงี้ยมันจะมีคนเข้าไปดูน้อยกว่าวิดีโอเพราะฉะนั้นเขาติดตามวิดีโอคุณและเขารู้สึกประทับใจตัวคุณเขาก็จะเข้ามาอยู่ในช่องคุณแล้วเขาก็จะวนเวียนดูรูปภาพดู story ดูอะไรแบบเนี้ยมันจะเกิดกระบวนการตรงนั้นเพราะฉะนั้น Facebook Reel ต่อจากนี้ไปถ้าคุณจะหารายได้คือคุณทำคอนเทนต์เหมือนเดิมแต่เป็นการดึง traffic จากภายนอกเข้าสู่ช่องของคุณ คุณต้องมีการวางแผนในการโพสต์รูปภาพ มีการวางแผนในการอัพสตอรี่หรือแม้กระทั่งมีการปรับธีมในช่องของคุณ ให้เป็นธีมที่ตรงกลุ่มเป้าหมายตรงจุดของลูกค้า แล้วระบบมันจะทำให้ลูกค้าคุณเนี่ยเข้ามาในร้านคุณปั๊บนะในช่อง Facebook คุณนั่นแหละ ก็คือเปรียบเป็นร้านร้านค้าคุณนะพอเข้าปั๊บเนี่ยมันก็จะวนอยู่ดีเดียอ้าวมาจากวิดีโอสั้นไปดูโพสต์โอ้โพสต์ถูกใจจังเลยกดไลค์ให้สักหน่อยไปดูสตอรี่ไปดูสตอรี่ไปดูวิดีโออื่นอีกมีการปักตะกร้า Affiliate หรือว่าการแปะลิงก์อะไรต่างๆแบบเข้าไปดูก็จะเป็น circle แบบนี้เข้าไปแล้วไหนมันจะเกิดกระบวนการทำเงินในรูปแบบนี้ต่างหากนะครับนั่นคือ Facebook ในยุคใหม่กับการทำเงินนะครับเพราะฉะนั้นก็วางแผนให้ดีวิดีโอสั้นวางแผนในการทำด้วยโพสต์ก็ต้องทำนะในโพสต์รูปภาพเนี่ยควรจะมี storytelling นะครับหรือการเล่าเรื่องราวจะช่วยให้คุณอ่ะสามารถที่จะมีคนกดไลค์กดแชร์ได้เยอะมากขึ้นนะครับการถ่ายภาพเนี่ยก็ประมาณหนึ่งแต่การเขียน storytelling กับการเล่าเรื่องราวในภาพเนี่ยจะช่วยได้ซึ่ง ChatGPT Gemini โปรแกรม เอ ไอ ที่เขามีการคิดคำพูดเนี่ยเขาช่วยคุณได้แต่คุณต้องมาเกลาให้เป็นสไตล์ของคุณเองอย่าใช้ เอ ไอ ในการเขียนโพสต์แล้วเอาแปะมาทั้งดุ้นนะครับมันดูไม่มีเสน่ห์ให้คุณเอามาดูเป็นแนวทางและปรับใช้เป็นคำพูดของคุณเองเขียน storytelling เข้ามาทำให้โพสต์น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะก็ที่เล่าให้ฟังคือการสร้างรายได้ Facebook Reels ณ ปัจจุบันนี้ที่ผมมองว่าโอเคนี่แหละคือช่องทางที่น่าจะพอเป็นไปได้ที่สุดนะครับอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงการขายของนะเพราะว่ามิติในการหาเงินบนโลกออนไลน์เนี่ยมันมีเยอะมากคนที่อยู่รอดอย่างพวกผมแล้วก็คนที่เป็น content creator หลายๆคนที่ยังอยู่รอดได้เนี่ยนะครับเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันมาวูบหนึ่งแล้วมันก็จะซบเซาลงไปเพราะฉะนั้นต้องวางแผนให้ดีมากๆนะครับหรือแม้กระทั่งการจัดการบริหารเกี่ยวกับคอนเทนต์ในช่องมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะฮะก็จะอยู่รอดได้เป็นหนึ่งในไม่กี่เปอร์เซ็นต์จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจากคนหลายๆคนนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนอยากอยู่รอดได้เหมือนกันผมมีข้อมูลความรู้ดีๆอัปเดตให้คุณฟรีทุกวันนะฮะทุกวันนี้ผมก็พยายามลงให้เรื่อยๆแล้วกันแต่ช่วงหลังๆมาผมรู้สึกว่าผมไปขายของแล้วแล้วไปพัฒนาธุรกิจเยอะเกินจนกระทั่งไม่มีเวลาทำคลิปวิดีโอในช่องนี้เลยก็ก็ได้แหละครับก็อย่างที่บอกไปผมไม่ได้คาดหวังอะไรจากพวกคุณเลยนะค่า ad โฆษณาโน่นนี่นั่นเนี่ยผมก็ไม่ได้คาดหวังเพราะว่าผมขายของมาเดี๋ยวก็ได้ค่า ad โฆษณาช่องนี้ทั้งเดือนแล้วนะก็มาให้ด้วยความตั้งใจอ่ะคนที่รับรู้ได้ก็ขอบคุณนะครับคนที่รับรู้ไม่ได้คิดว่าผมแบบหลอกนู่นนี่นั่นจะขายคอร์สหรือเปล่าไม่มีทางนะครับไม่เคยขายคอร์สใครนะครับถ้าวันไหนอยากจะทำคอร์สอะไรขึ้นมาเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาเป็นแบบไปสอนฟรีๆไม่เอาแล้วครับนะผมหาเงินเป็นผมไม่หาเงินกับคนที่แบบกำลังลำบากอยู่หรอกโอเคนะแต่ถ้าคุณดูช่องผมจะรวยแล้วขึ้นมาอยากจอยกันในอนาคตก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับเสมอนะครับโอเคไปละบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีนะสู้ๆต้องทำออนไลน์ยังไงต้องทำลุยอย่างนี้ก็ต้องทำลุยไปครับผมรับรองได้มีชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ